<laughs> ยังไม่ทันข้ามวันก็กลับมาอีกแล้ว มีอะไรอีกหรือฟื้นตัวเร็วเลยมาขอถูกกระทืบอีกสักรอบหรือเปล่า แต่ครั้งนี้ข้าขอพูดไว้ก่อน ข้าจะไม่อ้อมมืออีกแล้ว ก่อนหน้านี้พวกเราสองคนมีตาหามีแววไม่ ต้องขออภัยท่านจัว หวังว่าท่านจัวจะไม่ถือโทษโกรธและได้โปรดช่วยชีวิตเด็กสองคนนั่นด้วยเถิด ข้าไม่ช่วย ท่านจัว เด็กสองคนนั่น ตอนนี้ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย อนาคตไม่แน่นอน ต้นกล้าสองต้นกำลังจะหัก ทำไมท่านถึงไม่ช่วยล่ะ ข้าไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับพวกเขา ทำไมต้องช่วย แล้วท่านมีความสัมพันธ์กับข้าหรือ ท่านเหยียนเป็นเพื่อนสนิทของข้า แน่นอนว่าเหล่านั้นมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีอะไรอีกไหม นอกจากเจ้าเด็กนั่น เรื่องการพูดคุยเรื่องฟ้าดิน ก็เป็นการพูดคุยเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัว แม้ท่านจะขอร้อง ข้าก็ไม่ช่วย งั้นขอถามท่านจัว ถ้าวันนี้คนที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายคือข้าละ ท่านจะช่วยหรือไม่ ท่านเหยียนตาย ข้าก็จะไม่มีใครพูดคุยเรื่องฟ้าดินด้วย แน่นอนว่าต้องช่วย งั้นดี วันนี้ข้าขอแลกชีวิตของข้าเพื่อให้ท่านจัวช่วยชีวิตหนึ่งในสองคนนั่น ได้หรือไม่ แลกชีวิตกับชีวิต นี่มันเหมือนกันหรือ ทำไมจะไม่เหมือน ในสายตาผู้แข็งแกร่ง ชีวิตก็แค่จำนวนตัวเลขเท่านั้น ถ้าตัวเลขคงที่ก็หมายถึงความมีชีวิตชีวา ข้าตายพวกเขาอยู่ หรือพวกเขาอยู่ข้าตาย จริงๆแล้วมันก็เหมือนกัน ไม่มีใครสนใจหรอก มันเป็นรากเหง้าของความชั่วร้าย ตัวแทนของการทำลายล้าง แต่หลังการทำลายล้าง มีการเกิดใหม่ มีสายมารก็มีสายธรรม ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามธรรมชาติ การตายต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อการเกิดใหม่ ถึงจะสอดคล้องกับธรรมชาติ ตอนนี้ข้าขอแลกชีวิต เพื่อให้คนรุ่นหลังมีอนาคต ข้าก็ตายอย่างสมศักดิ์ศรีแล้ว สิ่งนี้คือสัจธรรมของเหล่ามาร คือ ตายเพื่อเกิดใหม่ ฟ้าดินไม่เมตตา มารถูกเปรียบเป็นผู้ทำลาย ดูเหมือนเป็นความชั่วร้าย แต่แท้จริงแล้ว ก็เป็นการช่วยชีวิตผู้คน แบกรับความชั่วร้ายทั้งหมด เพื่อให้ข้าเข้าสู่การเป็นมาร เพื่อทำลายล้าง เป็นการตายเพื่อเกิดใหม่ ทำลายเพื่อคงอยู่ของฟ้าดิน ท่านเหยน ข้าได้รับการสอนแล้ว ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ข้าจะช่วยเด็กนั่นให้ ท่านไม่ต้องแลกชีวิตหรอก งั้นท่านจัวจะช่วยใครงั้นหรือ ถ้าข้าช่วยคนหนึ่ง ท่านเหยียนคงจะเอาชีวิตมาแลกอีกคนหนึ่ง เพื่อไม่ให้ยุ่งยาก ข้าจะช่วยทั้งสองคนพร้อมกัน เด็กคนนี้มีพรสวรรค์จริงๆ สามารถเข้าใจได้ในทันที ช่างเป็นผู้ที่หาได้ยากยิ่ง บ้าจริง กว่าจะล่อให้ผู้อาวุโสมาตรวจการได้ ถ้าเจ้าสองคนนั่นตามแล้วไม่เห็นว่าโจมตีเราศิษย์สายในพวกมันไม่รอดแน่ น่าเสียดายจริงๆ มีคนบ้าเข้ามาขวางพวกเขาไว้ก่อน เฮ้อ น่าเสียดาย ใช่ คำสั่งอภัยโทษของพวกเขากำลังจะออกมาแล้วด้วย ถ้าไม่รีบลงมือ พวกเขาอาจจะกลับมาได้ทุกเมื่อ ถึงตอนนั้นตำแหน่งของเจ้าและข้าจะถูกคุกคาม ตำแหน่งศิษย์สายตรงคงยากที่จะได้มา ใช่แล้วพี่รอง อีกเรื่องคือเรื่องของจั่วฟาน เราไม่สามารถตรวจสอบภูมิหลังเขาได้เลย ไม่รู้ว่าเขาอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของผู้อาวุโสคนใด หรือว่าเราจะ ฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องนั้นเราก็แค่ ลองจัดการมันตรงๆดูเดี๋ยวก็รู้ ท่านจัวเชิญทางนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ขุยหลางคนนั้นยอมอ่อนน้อมถ่อมตนขนาดนี้ เย่หลิงก็ด้วย ท่าทางแบบนั้นมันคืออะไรกัน หรือว่าทั้งสองคนนี้ถูกเบื้องหลังของจัวฟานสั่งสอนยศแล้วยอมจำนนงั้นหรือ ผ่านมาหลายวันแล้ว พวกเจ้าก็ยังเอาขุยกังและเย่เอ๋อไปไว้ในบ้านพังๆแบบนี้อยู่หรือ ฮ่าฮ่าท่านจัว อย่าหัวเราะเราเลย จริงๆแล้วทั้งหมดนี่เป็นเพราะหูเวยเอ๋อมาก่อกวน ท่านพี่ ข้าพนันว่าเด็กนี่จะฟื้นตัวในหนึ่งเดือน ส่วนเด็กหญิงครึ่งเดือน ไม่ไม่ไม่ เด็กชายหนึ่งเดือนครึ่ง เด็กหญิงหนึ่งเดือนต่างหาก พวกเขาบาดเจ็บหนักขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้ที่จะฟื้นตัวเร็วขนาดนั้นหรอก งั้นดี พวกเรามาพนันกันด้วย ยาโอสถขั้นห้าหนึ่งเม็ดเอาเปล่า เออ พวกเขากำลังพนันกับชีวิตลูกข้าและเย่เอ๋ออยู่อย่างนั้นเหรอ เอาเว้ย เดิมพันแล้วห้ามเปลี่ยนเอาเว้ย เอิม น่าสนุกดีนี่ ขอข้าเล่นด้วยคน ได้เลย เอาศิลาวิญญาณมาลงห้าก้อน คารวะพ่อบ้านจัว ไม่อยากจะเชื่อเลย สี่คนนั้นดูนอบน้อมต่อเด็กคนนี้มาก เขาทำได้ยังไง พ่อบ้านจัว ถ้ามาช่วยเจ้าเด็กสองคนนี้หรือ พวกเขาบาดเจ็บหนัก ดูเหมือนท่านคงได้เปลืองแรงหน่อย เรื่องของพวกเขาข้าได้คาดการไว้แล้ว แน่นอนว่าข้าสามารถช่วยพวกเขาได้ ข้ามาถึงที่นี่ เด็กคนนี้ฝึกวรยุทธ์มีดมารกลืนกิน ใช้จิตมารในการสะสมพลัง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร น่าเสียดาย สองเดือนก่อนนางถูกข้าหักแขน ไม่งั้นนางคงจะฝืนใช้พลังมากกว่านี้ จนร่างกายสภาพแย่กว่านี้ ตอนนั้นข้าสังเกตเห็นว่าแขนที่บาดเจ็บนั่น ผ่านมาสองเดือนก็ยังไม่หาย ข้าเลยรู้ว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ ถ้าไม่ใช่นางทานอะไรเข้าไป ก็คงเป็นการบังคับฝืนฝนที่บาดเจ็บทำให้อาการที่แขนไม่หาย และเมื่อการประชันมาถึง นางก็เร่งกระตุ้นใช้จิตมารเพื่อใช้วรยุทธ์ ตอนนั้นเองข้าก็สังเกตเห็นว่าฮูเมยเอ๋อได้พยายามพูดกดดันและบังคับให้นางฝึกฝนต่อ ทั้งๆที่รู้ข้าก็พอคาดเดาได้อยู่แล้ว ข้าเลยเตือนพวกเจ้าเรื่องนาง แต่พวกเจ้าไม่มีใครเชื่อข้า ส่วนขุยกังก็เช่นกัน เขาฝึกฝนวรยุทธ์มารข้าง วรยุทธ์ที่ต้องการความแข็งแกร่งของร่างกายอย่างมาก ปกติแล้วการจะสำเร็จวรยุทธ์นี้เขาต้องฝึกฝนอย่างต่ำแปดถึงสิบปี ถึงจะชำนาญในการใช้มัน และพอข้าจับแขนเขาเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกายนิดเดียว เส้นเลือดของเขาก็บาดเจ็บแล้ว และในสภาวะแบบนั้น ถ้ายังฝืนใช้โอสถกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปด้วย มันก็เหมือนกับการใส่หาที่ตายดีๆนี่เอง ฉะนั้นข้าเลยรู้ว่าฮูไม่เอ๋อคิดจะทำอะไรตอนให้โอสถกับขุยกัง แต่น่าเสียดายข้าเตือนเจ้าไปแล้ว แต่ผลมันก็ตามนั้นแหละ เออพ่อบ้านจัว ในเมื่อท่านรู้แล้วทำไมไม่บอกไปตรงๆล่ะครับ อืม ก็ใช่ที่ข้ารู้ แต่ทำไมข้าต้องบอกล่ะอืม สุดยอด สมแล้วที่เป็นพ่อบ้านจัว <laughs> ถ้าข้าบอกไปตรงๆ แล้วพวกมันจะเป็นหนี้บุญคุณข้าได้ยังไง ข้าวางแผนใช้งานเจ้าสองคนนี้ เพื่อเป็นแผนของเสี่ยวหวูเหย เพียงแต่พลังที่สู่สารนั่นมันยอดเยี่ยมทำเอาข้าลืมเรื่องนี้ไปตะลึตั้งหาก แต่ในเมื่อท่านเหยนออกหน้ามาขนาดนี้ข้าเลยรับไว้ และข้าเองก็อยากสัมผัสมันด้วยตัวเอง ถึงความหมายที่แท้จริงของท่านเหยียนที่ได้พูดถึง ใช้ความตายสร้างชีวิต ใช้ชีวิตมารเก่าเพื่อบ่มเพาะรากใหม่ของมารตนใหม่ มันน่าสนใจยิ่งนักพ่อบ้านจัว แล้วท่านจะช่วยเขาได้ยังไง ดูไว้ เดี๋ยวก็รู้เอง นี่มัน วิญญาณมังกรปัตตภีหรือเนี่ย ลมหายใจมังกรโอสถ นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว แผ่นดินนี้มีวรยุทธ์ฟื้นฟูนี้อยู่ด้วยอย่างนั้นหรือ เย่เอ๋อน้องฟื้นแล้ว ท่านพี่ ข้าข้าเป็นอะไรไป นี่เจ้า คิดจะทำอะไรฮะ พ่อบ้านจัว พ่อบ้านจัว อย่าได้โกรธเคืองเด็กคนนั้นเลยนะ นางเพิ่งฟื้นฟูยังสับสนอยู่ ได้โปรดอย่าถือสานางเลยนะ เจ้าเด็กบ้าจะมัวทำอะไร ยังไม่รีบมาขอโทษพ่อบ้านจัวอีก